เออตอนแรกแม่งเลยเฮ้ยภาพโคตรสวยเลยอะ
โอ้โห
กูปั่นอยู่ลานฮอตก
พี่ว่าตัวอะไรวะ
มีรูนะ
จะปั่นเหรอ ตกลงจะซ่อนแอบหรือจะจุก ขอหนึ่งอย่าง
พี่ปั่นอยู่
เอ้ยแต่ตรงกลางไม่มีเสียงหัวใจเลยนะพี่ ผมว่าผมไอ้นี่อยู่ตรงกลางดีกว่าวะเฝ้าสังเกตการณ์
แมวมองพี่แมวมอง
ใช่เหรอ
เออ ไม่มองแล้ว มองไม่มอง ไอ้เพื่อน
เอ้ย ไล่คอเด็ดวะเฮ้ยโดนตีเร็วมาก เรียกตัวอะไรผมว่าไมเคิลวะ
แล้วไอ้กุ๊กไปไหนอะ
ไม่ขึ้น
ขั้นหนึ่งตลอดเวลา
มันดูดอยู่พี่
มันดูดปะเนี่ย
โดนไป
ไล่เองไอ้กุ๊ก
เอ้า มึงมาดิเปรต
มันดูดหรืออะไร
น่าจะขั้นหนึ่งปะไม่รู้ว่ะ
เฮ้ยใครโทรมาวะ
<laughs> เคยดูวะ
เฮ้ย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 กูสมาธิเกินไปหรือเปล่า
ใจเย็นเย็น
<laughs>
เพื่อนไปทำอะไรข้างบน
ไอ้เปรตมึงกูไม่รับมึงไม่เอากดวางสิ
ไอ้กุ๊กหลุดแล้วบอกนะ
หลุดแล้ว ลุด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 โยนเล่นไฟโยนเล่นไฟ
อุ้ยเฮียดึงหลัง
ว้าวโอ้ยบูมใกล้กูวะ
<laughs> ไก่ครุกและไก่ครุก
ไอ้เฮียมันดึงหลังกูมึงโอ้โหมึงบอกเร็วเกินนะไอ้สัตว์
กูว่ากู ผมบอกแล้วทิ้งไงพี่มองหลังเลยเหรอ
มองอยู่มันมาจากซอกแคบมะละกา
โตแค่มาลากานะ
รูนหายแล้วรูนหายแล้ว
<laughs> ดึงกูหน่อยดึงกูหน่อย
โอ้โหบูมมองก็บอกว่า
ดึงกูหน่อยเอ้ยเครื่องกู 99เครื่องกู99โด ช่วยหน่อยเครื่องกู 99
โอ้ เออ
ก็พี่ก็
อยู่ตรงนู้นก็3 คนเลยเหรอ
หาทางเอาชีวิตรอดเองแล้วกันนะ
เอากูดึงเลยกันนะ
มาแล้วมาแล้วนี่ไงมานี่ไง น่าคิดว่าแต่โดน
ให้ มันมาเจอกูใหม่ดิเปรตนั่นแหละ
ทำไมแมวมอง
ให้มันมาเจอกูดิ
โอ้ร้อง 99ขอลองมาแล้ว
มึงปั่นต่อให้หน่อยอยู่ไหน เอากูติดเอา
ติดอะไรติดติดติดเหรอ ภาพสวยแบบโคตรสวยด่านเนี้ยโคตรสวยอะสวยจริงด่านเนี้ย
ไม่สวยไม่สวย
สวยจัดอะมึงแคปไปด้วยเอา
ขี้เหร่ขี้เหร่ขี้เหร่
เอาลงสตอรี่
เนี่ยกูจะบอกให้นะกูนั่งอยู่ตรงเนี้ย กูนั่งอยู่อย่างนี้เลย
แล้ว
เนี่ยแล้วแม่งก็แบบว่าอ้อมมาจากประตูเนี้ย แบบวืบมายิงหลังกูเลยมึงคิดว่าไง
พี่ฟอมตกนะตก
นี่ไง นี่ไงกูแบบว่าได้มุมใหม่
ผมมีตัวที่เรียกว่าแมวนะสามารถที่จะแบบหลบได้
อยู่ไหนกันอะ
แต่คือมีตก
ตรงนี้กูจะไม่โดนดึงหลังแน่นอน
กลัวว่ะ
กลัวว่า
กลัวกลัวมากเลยเนี่ย
ตัวว่ะ
มาเจอกูดิไม่ขึ้นอ่ะไม่ขึ้นขั้นหนึ่งมาเจอกูดิ
ตอนนี้ผมอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยเอ้ยเจอเพื่อนว่ะ มันมีเครื่อง
พี่ปอต่อไปขึ้นไปนี่จะแคบ
เอ้ย เฮ้ยมันดูดแมงมุม
ไม่ได้เอาไม่ดิ
โอ้โหไฟฉายกูก็จะหมด
มันไป เฮ้ยมันเอาแมงมุมขั้นสามมา
ได้แล้วพอแล้วพอแล้ว
ไล่ผมว่ะ
ภาพสวยจัดเลยโคตรชอบเลยว่ะเล่นเงี้ย ไม่เอาด่านนี้มาบ่อยๆแล้ว
มันเอาแมงมุมขั้นสามมาไล่ผมว่ะ
โอ้ เอาด่าอีกามาดีกว่าไหม จูง่ายกว่าอีก
โอ้มันไปเอาแมงมุมมาอีกแล้ว อยู่ไหนกัน
ในมันขั้นสองเลยวะ
อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
อ้า
เฮ้ยระวังนะมันไปเอาแมงมุมจากคอเด็ดนะคอเด็ดอ่ะ
เรียกมันมาขอเดช
พี่ปออยู่ไหนพี่ปอ
อยู่ห้องที่มันแถลงการ
คือห้องไหนวะ
ห้องข้างจุกเด็กอะ
อ๋อ
ห้องข้างกระจกแตกอะ
โอ้มันไปเอาแมงมุมจากคอเด็ดอีกแล้ว
บูนให้อยู่บูนให้อยู่
มันไปเอาแมงมุมจากคอเด็ดมาอีกแล้ว มันจะฆ่าเราเว้ยคอเด็ดอ่ะ เราจะตายเพราะคอเด็ดเนี่ยนะ
เรียบร้อย
คอยคอยเนี่ยสัวเป็นยังแม่
มันก็แทงหลังมันสิ
สัว ว่ายเป็นยังแม่สัว มาสิ โอ
ที่ปั่นอยู่ในห้องกระจ้กแตกบูม
ทั้งวันทั้งคืน
กำลังไปกำลังไป
ชื่นชมให้สมหรือไทย
กูเลือกมุมด้วยนะกูแบบ ระวังตัวเองสุดๆ ไอ้บูมบูมมีเปิ้งแมวเปล่า
ไม่มี อยู่กับพี่อยู่กับพี่กุ๊ก เราต้องไม่เชื่อใจในตัวเพื่อนนี่
บูม <laughs>
แล้ว
ไอ้กุ๊ก
ตามอยู่
มึงลากมาเหรอ อ้าวไอ้เหี้ยตัวอู้อู้
<laughs>
ไอ้เหี้ยนี่
บอกแล้ว
ปอตกใจเหรอ ปอตกใจเหรอพี่ปอ
เอ้ยเขาไล่พี่ปอป่ะ
ไม่ไล่
เอาดีๆ
ไม่ไล่
พังบูน
เอาเหี้ยพังบูนกู
โอ้ผมแตกดี
เฮ้ยเหี้ย
<laughs>
เนี่ยไอตรงจุ๊เด็กอะไรนะ
ไม่ทันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กูอยู่จุกเด็ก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  มันก็มาดิไมเคิลอะ
เดี๋ยวพับนะวะ กูอยู่กับพี่ก็แย่เลย
เอาก็มันไม่ตามกูอะ
พี่ปอชอบมั่วเนาะเขาจะฆ่าเราทั้งหมดอ่ะ
โอ้กูแต๋วแตกเลย
<laughs> เดี๋ยวแตกเหรอ
ใช่ครับ
พี่ปอชอบมั่วว่ะเราจะตายกันหมดเลย
ไม่มั่วไม่มั่ว
เอาไปไหนอ่ะ
ไม่มั่วจริง
แอบมองแอบมอง
จะหิวให้
ๆเอาจะไปจุดบูนจะไปจุดบูน
แอบมองแอบมอง
แอบมองเธออยู่นะจ้าเหรอ
แอบมองตรงไหน
มาดิมาดิแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
ไม่เห็นแล้วผมเห็นขามันอยู่ตรงกลาง
แอบมองอยู่ตรงไหน
ไม่แอบมองใครยังไม่รู้อะใครวะ
เราเนี่ยสองคนเนี่ย
ใครวะ วะ
เนี่ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
เอามันมาแล้วมันมาแล้ว
เด็กแล้วเด็กแล้วเด็กแล้ว
นี่ไง come on come on come on baby ให้คุกกี้ทำนายกันเฮ้ยกันหน้าต่างปะ
อุ้ยอุ้ย ไม่มีไม่มีไม่มี <laughs> มันทิ้งเลยมันทิ้งเลย
มันเจอจุกเด็กไงมันเจอจุกเด็กไง เอ้ยพี่
พี่ไปจุดบูนก่อนพี่จุดบูนก่อน
เรียกพี่มาปั่นตรงนี้ดิ เนี่ยตรงนี้สุดยอดเลยผมเคยโดนดึงหลังตรงนี้ด้วย
เดี๋ยวพี่ขอจุดบูนให้ก่อนนะพี่ขอจุด
โอ้ยสัตว์ลืมใส่
บูมห้องกระจกเรายังไม่เสร็จเลย
นี่ปั่นตรงนี้สุดยอดกว่าอีกพี่ตื่นเต้นกว่าอีก
ไม่บูนยังไม่ได้จุดเอ้ยไม่ใช่เครื่องกระจกยังไม่เสร็จเลย
ผมมีแมวพี่มันได้แมวมีแมว
พี่เอาเครื่องกระจกให้เสร็จก่อนนะ
มันไปเอาแมงมุมมาอีกแล้ว
ไม่เอาแมงมุมอีกแล้วโอ้โหมึงเลือกมุมนะ
เฮ้ยแมวมองไม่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 มอง ไอ้บูม
ขาแมงมุมไอ้คอเด็ดไม่กระดิกแล้วผมไม่อยากโดนแมงมุมมันอ่ะผมโดนไปรอบนึงอ่ะแม่งวิ่งเป็นแบบขี่มอไซค์ไล่เลยอ่ะ
กลัวจัดนะ เด็กคนนี้
ไอ้คอเด็ดลากมานะ
ไอ้คอเด็ดมันแบบ
ปัญหาโลกของคนอีกแล้วนะมึงอ่ะ
อ้าวก็ต้องใช้มันเปิดไว้อยู่แล้ว
เฮ้ยอยู่กูจุกเด็กอยู่กูจุกเด็ก
จุกเด็กไปเลยพี่ไม่ต้องใช้ไม้มันตีสั้น
มันทิ้งกูไปแล้วทิ้งกูไปกราบขวา
ภาพโคตร
ทำไมเครื่องนี้ผมปั่นแล้วทำไมมันเป็นแสงไฟอย่างนี้วะ
ดีกว่า
พังบูนกูไม่ได้
เฮ้ยดูดิดูดิ พี่ดูกังหันดิมันยังหมุนอยู่เลยอ่ะ
ใช่เหรอ
ดูดิ ทำไมผมโดนไฟแล้วผมตัวไม่ไหม้วะ
มึงหัวโล้นไงมึงเป็นพระไง
<laughs> หลงโปเกมวะเฮ้ย
โอ้โหเหรอ
พี่ดูขาแมงมุมไอ้คอเด็ดเมื่อกี้ดิมันกระดิกแล้วก็หยุดกระดิกแล้วก็หยุด <laughs> พี่ว่าเราแตกปะ
ไม่แตก
มันพี่ว่าแมงมุมมันเท่าไหร่ละ
มอง
สาม
พี่กุ๊กมาปั่นตรงนี้ดิ
โอ้ยถ้า
ผม <laughs> ผมตอนเมื่อก่อนผมเคยโดนดึงหลังตรงที่พี่ปั่นอ่ะปั่นอยู่คนเดียวอ่ะแล้วก็โดนดึงหลังอ่ะ แบบว่า
แมวมองเราไงบูมแมวมองเราอะ
แบบว่าผมกรี๊ดเลยอ่ะตอนนั้นอ่ะ
ว้าย
กรี๊ดเลยเหรอ
เหี้ย
<laughs>
เหี้ย กูกำลังจะบอกเลยว่าถ้าเกิดมันโรยตัวมาดึงหลังอะทำไงวะไอ้เหี้ยไม่มาจริง
ปั่นอยู่ในห้องน้ำนะห้องน้ำกราบซ้ายชั้นสอง
พี่ได้พี่อยู่ปะ
ไปไรไอ้เหี้ย มึงมามึงมาไม่ขึ้นไม่เหยอะ อีแม่บูมไปหามึงแล้วแม่มึงแล้วบูม
เฮ้ยโอ้ยตกใจหมดเลย <laughs> โอ้บอกช้าเกิน
กูจะบอกมึงเลยว่าถ้าเกิดมันโรยตัวมาดึงหลังอะทำยังไงวะไม่มาเลย กูกำลังคิดๆเพลินๆอยู่
โอ้ยไม่มีไม้ แตก
โอ้โห
โอ้ไม้ใช้ไปแล้วใครใช้วะ
ตรงไหน
ตัวกลาง
ไอคอเด็ดชัวร์เพราะว่าพี่วิ่งผ่านมา ไม้หายไปแล้วนะ
ไม่รู้ว่าผมจะวนตรงนี้ให้มันตายไปเลยอ่ะ
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วรอประตูเลย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย <laughs> มันไล่มันมองผมอยู่
เจอกูแล้วกู
กลัวมาก
กลับไปแล้ว
เอ้าออกไงอ่ะ เปิดประตูไหนกัน
ตูหลัง
โอ้โหไม่หนุกเลยมารับหน่อย ไม่ใครก็ได้ <laughs> มันเห็นผมแล้ว
อยู่ไหนอะบูมเอาอีคอเดตอีคอเดตมันเปิด
ไอ้เอา เอาออกไม่ได้อีก
อีคอเดตมันเปิดอยู่ไหนบูมพี่กำลังไปรับ
มาตรงกลางแล้วเนี่ยตรงกลาง
พี่กำลังวิ่งไปตรงกลางพี่กำลังวิ่งไปตรงกลาง
ยังไม่มีใครเปิดเลยประตูอ่ะ
ไม่พี่ไปเปิดข้างหน้าให้
ไม่เข้าจุกเด็กอะ
ประตูอยู่ฝั่งนู้น
ใช่ประตูอยู่ฝั่งซ้าย
ไอ้ใครพะบัง
อ้าวไอ้เหี้ยนี่ไงกูบล็อกให้แล้วนะ ไปบูมเฮ้ยเหี้ย
ไปไปไป เอาประตูอยู่ตรงไหนอ่ะ
เฮ้ยมันใส่ตาแข็งมันใส่ตาแข็ง
ผมบอกพี่แล้วบอกพี่แล้วบอกพี่แล้ว
<laughs> โอ้ยคอเด็ด
ไอ้ประตูวะ
นี่กุ๊กตามกูมาดิ
เอาคอเด็ดมาเอาคอเด็ดหายไปไหนอ่ะ
ฮิวกันฮิวกันนะฮิวกัน
มันตามมาปะเนี่ย
ตามมาตามมา
เอ้าไม่ฮิวกูอ่ะเอาฮิวกูดิ
อยู่ตรงนี้หิวตรงนี้ดิ
โอ้โห
อ๋อโลกเกินโลกเกิน <laughs> นี่นะก็แค่ไมเคิลฆาตกรใส่หน้ากาก
พิมพ์ easy ไป easy
แล้วมันเอาดาบที่มันแพ้ทางมาทำไมวะ เดินก็ช้า
คืนกินวะได้แขวนคนเดียว
<laughs>
เจ็บคอเลยตาเนี้ย